สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมครับ เรื่องราวในวันนี้เป็นการนำเอากระทู้นะครับ เป็นการแปลกระทู้แล้วก็ความคิดเห็นของชาวต่างประเทศได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับประเทศไทยนะครับ ที่เรานำมาฝากกัน อย่างที่บอกในช่วงหลายๆคอนเทนต์หลังเป็นต้นมานะครับ ว่าอยากจะให้คอนเทนต์แบบเนี้ยของช่องเราเนี่ยเป็นอะไรที่นั่งฟังกันสบายๆ ฟังกันก่อนนอน หรือฟังระหว่างขับรถไปทำงานอย่างนี้ก็ได้นะครับ เป็นเรื่องที่ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ฟังแล้วก็อมยิ้ม ฟังแล้วก็คิดตามไปเรื่อยๆนะครับ ผ่อนคลายจากการที่เราต้องรับสื่ออะไรต่างๆจากสังคมทั้งเรื่องข่าวข่าวไม่ค่อยดีเรื่องของการเมือง เรื่องของโรคโควิด -19 มากมายนะครับสำหรับวันนี้ท่านผู้ชมครับ หัวข้อของเขาเนี่ยในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเขียนเป็นคำถามกระทู้ไว้ว่า What are the first five things about Thailand that come to your mind นะครับ หรือแปลเป็นภาษาไทยก็คือ อะไรจะเป็น 5 สิ่งแรกนะครับที่แวบเข้ามาในหัวของคุณเมื่อพูดถึงชื่อประเทศไทยครับ มีชาวต่างชาติมาตอบคำถามกันค่อนข้างเยอะมากครับ เราคัดส่วนหนึ่งมาให้นะครับ ต้องบอกก่อนว่ามีความคิดเห็นในแง่ดีเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าก็ต้องมีความคิดเห็นที่เป็นในแง่ลบอยู่บ้างผสมมานะครับ ก็หยิบมาฝากกันให้เราได้เห็นมุมมองกันให้ครบทุกด้านนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มฟังกันที่ความคิดเห็นแรกท่านผู้ชมครับ เขาก็มาตอบกระทู้นี้ครับว่า ข้อ 1 ประเทศไทยไม่เคยถูกยึดครองโดยมหาอำนาจจากตะวันตก เพราะฉะนั้นประเทศไทยจึงเป็นประเทศเดียวเท่านั้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของชาติใด ข้อ 2 ประเทศไทยมีพรมแดนติดกับเมียนมา ลาว กัมพูชา และมาเลเซีย ข้อ 3 ประเทศสวีเดน รวมถึงคนสวีเดนนั้นรักประเทศไทยมากๆ พวกเขาชอบเดินทางไปท่องเที่ยวพักร้อนที่ประเทศไทยบ่อยที่สุดเลย ข้อ 4 ประเทศไทยนั้นมีประชากรเชื้อสายจีนอยู่จำนวนมาก ข้อ 5 ประเทศไทยวางตัวเป็นกลางในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 แต่จริงๆแล้วก็ถือว่าไม่ถูกไปเลยซะทีเดียว เพราะประเทศไทยนั้นได้ประกาศสงคราม เนื่องจากญี่ปุ่นแผ่ขยายอำนาจเข้าไป และประเทศไทยก็ไม่ต้องการที่จะถูกโจมตีหรือถูกยึดครอง ซึ่งทุกคนก็ลืมเหตุการณ์นั้นไป เพราะฉะนั้นประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่สามารถทำให้ตัวเองนั้นมีความสงบสุข โดยไม่จำเป็นที่จะต้องลงมือทำอะไรเลย สำหรับความเห็นท่านถัดไปครับ เขาก็มาบอก 5 ข้อครับว่า ข้อ 1 อาหารมีราคาถูกและรสชาติดีมาก รวมถึงเผ็ดมากๆ ข้อ 2 ถนนไฮเวย์ในกรุงเทพ ข้อ 3 การพูดจาของผู้หญิงไทยมีความสุภาพและน่ารัก ข้อ 4 สถาปัตยกรรมของวัดต่างๆในศาสนาพุทธ ขนาดสัดส่วนของมันก็มีความงดงาม ข้อ 5 ช้าง สำหรับท่านถัดไปก็มาบอกครับว่า ข้อ 1 สภาพอากาศร้อนจัด ข้อ 2 รสชาติอาหารที่มีความเผ็ดร้อนสุดๆ ข้อ 3 บริการนวด 1 ชั่วโมงในราคา 6 ดอลลาร์ ข้อ 4 การขี่ช้าง ข้อ 5 ผู้คนที่มีความสุภาพเป็นอย่างมาก ชาวต่างชาติท่านถัดไปก็มาตอบครับว่า ข้อ 1 hard drive วงเล็บนิดนึงท่านผู้ชมครับ คนที่มาตอบคำถามนี้ที่กำลังอ่านนะครับ เป็นชาวอินเดียครับ ซึ่งเขาก็จะมีความรู้ในเรื่องของคอมพิวเตอร์หรือเทคโนโลยีค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งข้อ 1 ที่เขาตอบว่า hard drive เนี่ย เนื่องจากว่าประเทศไทยเป็นฐานการผลิต hard drive อันดับต้นๆของโลกนะครับ ใหญ่มากๆเลย ซึ่งชาวอินเดียเขาจะรู้เรื่องนี้กันค่อนข้างเยอะครับ ข้อ 2 วัฒนธรรมต่างๆที่มีความคล้ายคลึงกับอินเดีย มีชื่อเรียกแบบอินดิกอยู่ทั่วไปในประเทศไทย ข้อ 3 ประเทศไทยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข มีความคล้ายคลึงกับประเทศอังกฤษ ข้อ 4 เมนูอาหารของพวกเขามีความเข้มข้นและมีความเผ็ดร้อน ข้อ 5 เป็นประเทศเอเชียเพียงประเทศเดียวที่ไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของมหาอำนาจตะวันตก ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจเป็นอย่างมากสำหรับคนไทย วงเล็บอีกนิดนึงท่านผู้ชมครับ เขาบอกว่าเป็นประเทศเดียวในเอเชียนี้แอดมินแปลแบบตรงๆมาเลยนะครับ ซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เพราะว่าเขาอาจจะไม่รู้ว่ายังมีบางประเทศที่ไม่เคยเป็นอาณานิคมเช่นกันอย่างเช่นญี่ปุ่นนะครับ ชาวต่างชาติท่านถัดไปก็มาตอบครับว่า ผัดไทย เมนูอาหารที่เอาเส้นก๋วยเตี๋ยวมาผัดแบบไทยๆ ชานมแบบไทย ฉันรักเครื่องดื่มชนิดนี้ตั้งแต่ครั้งแรกที่มีโอกาสได้ชิมรสชาติของมัน ความเป็นนม ความหวาน และความเย็นของน้ำแข็ง ข้าวเหนียวมะม่วง ฉันรักสีสันของมันกับเม็ดที่โรยไปบนเนื้อของข้าวเหนียวมะม่วง รสชาติความหวานของมะม่วงที่พบเจอได้แค่ที่ประเทศไทยที่เดียวเท่านั้น พระมหากษัตริย์ไทยและข้าวหอมมะลิของไทย พ่อของฉันเคยเล่าให้ฟังว่า กษัตริย์ของไทยจะทำการพัฒนาสายพันธุ์ข้าว ก่อนที่จะนำออกไปแจกจ่ายให้กับเกษตรกรชาวไทย และสุดท้าย เรื่องของกระเทยที่ปรากฏขึ้นในความคิดของฉัน ฉันมีโอกาสได้เห็นเกย์และสาวประเภท2ในประเทศไทยมีอยู่เยอะมากๆและกว้างขวางมาก ยิ่งกว่าประเทศของฉันมาก ชาวต่างชาติท่านถัดไปครับก็บอกว่า ข้อ 1 วัฒนธรรม ข้อ 2 สภาพอากาศ ข้อ 3 หมู่เกาะต่างๆ ข้อ 4 ภาษา ข้อ 5 นักท่องเที่ยวแย่ๆ ที่พวกเขาคิดแค่ว่าการมีเงินเยอะๆ แล้วจะมาทำอะไรที่ประเทศไทยก็ได้ พวกเขาไม่ค่อยมีความเคารพต่อคนไทยและประเทศไทย ซึ่งจริงๆแล้วนักท่องเที่ยวพวกนี้ก็เป็นแค่พวกทุเรศทุเรศที่ไม่เข้าใจในความเป็นประเทศไทยจริงๆ ครับท่านถัดไปที่เป็นชาวต่างประเทศก็มาตอบกระทู้นี้ครับว่า ข้อ 1 ศาสนาพุทธ คุณจะสามารถพบเจอกับพระพุทธรูปที่มีลักษณะต่างๆมากมายทั้งนั่งยืนนอนเดิน ประเทศนี้คือดินแดนแห่งพระพุทธศาสนาของจริง ข้อ 2 บริการนวด พบเจอได้ทั่วไปยิ่งกว่าพระพุทธรูปซะอีก คุณจะพบเจอกับสถานบริการที่ให้บริการการนวดทุกๆ 20 ฟุตที่คุณเดินเลยทีเดียว ข้อ 3 กลุ่มคนที่ไม่เข้าใจภาษาอังกฤษ ถ้าถามความเห็นของฉัน ฉันขอบอกว่าคนไทยนั้นดูไม่มีความพยายามในการสื่อสารเลย เป็นเรื่องที่ลำบากมากเพราะคนไทยไม่มีความเข้าใจในภาษาอังกฤษ บางคนก็แสดงความ หยาบคายหรือไม่มีมารยาทมากๆในการที่จะเพิกเฉยคุณไปเลย มันไม่ใช่ดินแดนของคนที่มีความสุภาพเลยซะทีเดียว ข้อ 4 ผู้ชายสกปรก โดยเฉพาะที่พัทยาจงระวังพวกเขาไว้ให้ดี ข้อ 5 สวรรค์ของนักช็อป กระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าสามารถเติมเต็มความต้องการของตัวเองได้อย่างสาแก่ใจมากๆเลยในประเทศไทย คุณจะได้ช้อปปิ้งตั้งแต่ตลาดกลางคืนที่ประตูน้ำ ห้างมาบุญครอง แพลตินัมแฟชั่นมอลล์ อินทรามาร์เก็ต คนขายส่วนใหญ่นั้นจะตั้งราคาไว้เบื้องต้นที่600 บาทสำหรับสิ่งของต่างๆแต่คุณสามารถต่อรองราคาและลดมันได้อีกอย่างน้อย150 บาทเลย การต่อรองราคาแบบสุดฤทธิ์สุดเดชจะทำให้คุณมีความสุขสมใจมากๆในตอนท้ายที่สุด ความเห็นถัดไปครับเขาก็มาตอบครับว่า 1. ผู้หญิงที่ว่านอนสอนง่าย ข้อ 2. การค้าบริการทางเพศในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ข้อ 3. สถานที่พักผ่อนราคาถูก ข้อ 4. ชายหาดต่างๆที่มีความสวยงาม ข้อ 5. รถตุ๊กๆ ครับและท่านถัดไปก็มาให้ทัศนะไว้ 5 ข้อครับว่า ข้อ 1. ภูมิทัศน์ต่างๆที่มีความงดงาม ข้อ 2. พระพุทธศาสนา ข้อ 3. ผู้คนและประชาชนที่มีความใจดีสุดๆ ข้อ 4. พัทยา สถานที่ที่น่ารังเกียจที่สุดในเอเชีย ข้อ 5. โทนเสียงของภาษาไทยที่ฟังดูแล้วน่ารักน่าชังมากๆ และท่านถัดไปก็มาตอบครับว่า ข้อ 1. อาหารที่รสชาติอร่อยมากแล้วก็มีความเผ็ดมาก ข้อ 2. อาบอบนวด ข้อ 3. ชายหาดและสภาพวิวทิวทัศน์ที่มีความงดงาม ข้อ 4. การจราจรติดขัดมากๆ ข้อ 5. สภาพอากาศที่มันร้อนจัดจนเกินจะรับมือไหว และชาวต่างชาติท่านถัดไปก็มาให้ความคิดเห็น 5 ข้อตามต่อมานะครับว่า 1. ศาลพระภูมิ 2. มวยไทย 3. ผู้หญิงสวยๆ 4. พวกชายชาวตะวันตกแก่ๆที่มองดูแล้วน่าขนลุก ข้อ 5. การสัญจรในแม่น้ำลำคลองของกรุงเทพที่มีความงดงามเป็นอย่างมาก ท่านถัดไปก็มาให้ความเห็นครับว่า ค่าครองชีพถูก อาหารอร่อย มีเกาะที่สวยงามอยู่จำนวนมาก มีเกย์อยู่เยอะมากๆ เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการใช้ชีวิตในวัยเกษียณ และท่านถัดไปก็มาให้ทัศนะ 5 ข้อไว้ครับว่า ข้อ 1 ผู้คนที่ฉันรู้จักในประเทศไทย ข้อ 2 อาหารและการนวด ข้อ 3 ความเป็นมิตรและการให้ความเคารพซึ่งกันและกัน ที่จะสามารถทำให้คุณสามารถเข้ากับคนที่นั่นได้ ข้อ 4 คำว่ากระเทยเป็นคำเรียกสาวประเภท 2 และข้อ 5 ประเทศไทยจะเป็นสถานที่จะเป็นบ้านของฉันในอนาคต ท่านถัดไปก็มาให้ความเห็นไว้ครับว่า ที่นี่คือประเทศไทย หนึ่งในจุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดในโลก ประเทศไทยไม่เคยทำให้ใครผิดหวังเลย ในการที่จะเดินทางมาพบเจอกับความสุขความสนุกในช่วงวันหยุดพักผ่อน มันมีทั้งเส้นทางเดินป่า แม่น้ำลำคลอง ทะเลสาบ ภูเขา สถานที่ตั้งแคมป์ วัดวาอาราม และอื่นๆอีกมากมาย อย่างไรก็ตาม มาดูกันว่า 5 สิ่งในความคิดของผมมีอะไรบ้าง ข้อ 1 การนวด ถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่นักท่องเที่ยวจำนวนมากต้องนึกถึงเป็นอย่างแรกแน่ๆ เมื่อพูดถึงประเทศไทย ข้อ 2 อาหารริมทาง ซึ่งสามารถทำให้คุณน้ำลายไหล และเป็นสถานที่สำหรับนักชิมทุกประเภท ข้อ 3 สาวที่มีความสวย ใช่แล้ว สาวไทยถือว่าเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่มีความสวยงามที่สุดในโลก ข้อ 4 บรรยากาศที่แสนเงียบสงบของศาสนสถานต่างๆ และวัดวาอารามในประเทศไทย ข้อ 5 ความงามของธรรมชาติ ประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่มีความงดงามทางธรรมชาติอยู่เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นภูเขาที่มีความเขียวขจี ความงดงามของทะเลสาบ รวมถึงน้ำตกต่างๆ ท่านถัดไปก็มาให้ความเห็นไว้ 5 ข้อครับว่า ข้อ 1 ช้าง หนึ่งในประสบการณ์ที่ฉันชื่นชอบมากที่สุด ข้อ 2 วัดในศาสนาพุทธ คุณควรที่จะต้องไปเที่ยวชมวัดต่างๆในประเทศไทยให้ได้ ข้อ 3 ชายหาดต่างๆ ประเทศไทยมีชายหาดที่มีความสวยงามอยู่มากมายเต็มไปหมดเลย ข้อ 4 ดินแดนแห่งรอยยิ้ม ขอพูดแบบซีเรียสเลยนะ ฉันไม่เคยเห็นผู้คนที่ไหนที่จะยิ้มกันมากมายขนาดเท่ากับคนไทยมาก่อนเลย ข้อ 5 ผลไม้ ฉันมีโอกาสได้ลองชิมผลไม้จำนวนมากเลยที่ประเทศไทย ฉันกินเยอะมากจนจำไม่ได้เลยว่ามันชื่ออะไรบ้าง และท่านผู้ชมครับ ความคิดเห็นสุดท้ายในวันนี้ที่นำมาฝากกัน เขาก็พูดถึง 5 ข้อที่นึกถึงประเทศไทยครับว่า ข้อ 1 วัดวาอารามต่างๆ ข้อ 2 รถตุ๊กตุ๊ก ข้อ 3 พระสงฆ์ ข้อ 4 ข้าวเหนียวมะม่วง ข้อ 5 สภาพอากาศแบบเมืองร้อน ครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับ คือทัศนะความคิดของชาวต่างประเทศเลย ในนี้มีทั้งชาวอเมริกัน มีทั้งชาวยุโรป มีทั้งชาวเอเชียนะครับ ที่นำมาฝากกันทั้งหมดนะครับ ซึ่งแอดมินก็กดเข้าไปดูโปรไฟล์ของแต่ละคนนะครับ ก็จะพบว่ามีสัญชาติต่างๆมากมายเลยทีเดียว ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เคยเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยกันแล้วด้วยครับ ก็ถือว่าเป็นภาพสะท้อนที่ทำให้เห็นว่าประเทศไทยเป็นสถานที่ยอดฮิตจริงๆสำหรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก โดยเฉพาะในช่วงก่อนโควิดนะครับ ก็ลุ้นกันว่าหลังโควิดแล้วเราจะยังคงสถานะศูนย์กลางการท่องเที่ยวของโลกอีกแห่งหนึ่งได้หรือเปล่านะครับ ที่สำคัญท่านผู้ชมครับ แอดมินมีโอกาสได้ส่องความคิดเห็นหรือคอมเมนต์หรือเพจ Facebook ต่างๆของชาวต่างประเทศเยอะมาก เพราะว่าในช่วงที่โควิดระบาดเนี่ยเขาคิดถึงประเทศไทยกันจริงๆครับ มีการโพสต์คำถามว่าคุณคิดถึงประเทศไทยไหม มีการโพสต์ภาพกรุงเทพภาพสถานที่ต่างๆในประเทศไทย แล้วก็มีชาวต่างชาติไปคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันมากมาย มีคนเอารูปสมัยเที่ยวเมืองไทยมาคอมเมนต์เยอะมาก บางกระทู้ถามว่าคุณเคยไปเที่ยวกรุงเทพกี่ครั้ง มันก็เป็นที่น่าชื่นใจและก็น่าตกใจไปในเวลาเดียวกันครับ เพราะแอดมินอ่านคอมเมนต์บางคนก็บอกว่า มากรุงเทพแล้ว 20 ครั้งอย่างเงี้ยฮะ ซึ่งเขาก็บอกว่ามาไม่เคยเบื่อ ซึ่งเราเป็นคนไทยเราอาจจะไม่เข้าใจ แต่ว่าสำหรับชาวต่างชาติ คิดว่ากรุงเทพเนี่ยน่าจะเป็นสถานที่ที่มีความหลากหลาย มีความน่าตื่นตาตื่นใจสำหรับพวกเขาเป็นอย่างมากนะครับ อย่างไรก็ตามท่านผู้ชมครับในอีกแง่หนึ่งเราก็ต้องดูว่าการที่เราเป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยวแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงให้ประเทศของเราเป็นสวรรค์สำหรับผู้อยู่อาศัยด้วยนะครับยังไงชีวิตหรือความเป็นอยู่ของคนไทยก็มีความสำคัญไม่แพ้กับการเป็นหับของการท่องเที่ยวของโลกครับ สำหรับในวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับอ๋อลืมบอกนิดนึงครับว่าต้นทางของความคิดเห็นต่างๆเนี่ยหรือกระทู้นี้แอดมินจะเอาลิงก์มาวางไว้ใต้วิดีโอใน description นะครับทุกท่านสามารถเลื่อนดูแล้วก็กดเข้าไปอ่านได้เองเลย จะได้รู้ว่าแอดมินเนี่ยแปลตรงๆ หรือว่าแอบมั่วตรงไหนหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่รับชมนะครับฝากคอนเทนต์อื่นๆในช่องด้วยนะครับบางทีอาจจะทำคอนเทนต์หลากหลายมากมีเรื่องของความเห็นต่างชาตินะครับเรื่องของเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอาจจะมีเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของข่าวที่เป็นกระแสต่างๆรวมถึงด้านของกีฬาและก็ประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แอดมินในการทำคอนเทนต์ในอนาคตด้วยครับต้องลาทุกท่านไปก่อนครับพบกันใหม่คอนเทนต์หน้านะครับ สวัสดีครับ